โอ้โหดูเหรอ เอารถไฟแรงกว่าเอาดิเอา เอาเอาเอา
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินเท้าเข้าไปยัง กระต๊อบหรือกระท่อมของพี่เชฟแล้วนะครับซึ่งมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ย จอดไว้ที่บ้านคุณตาคุณยาย สวัสดีครับพี่เพื่อนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ครับวันนี้นะครับเรานะครับจะไปหาพี่เชฟ ก็วันนี้น้องดาวนะน้องดาวจะพาเราไปหาพี่เชฟนะครับผม แล้วก็ น้องน้องเด่นได้เคยไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
ครับผม ก็มีแต่น้องวัดแล้วก็ผมที่ยังไม่เคยไปนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
ก็ค่อนข้างที่จะไกล
ไกลใช่ไหม
ประมาณ น่าจะร้อยอ่ะ
ร้อยกว่าโล
โอ้โห โอ้ร้อยกิโลเลยน้องดาวบอกโอเคครับพี่เพื่อนเดินทางกันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเก็บภาพบรรยากาศในระหว่างที่เราเดินทางนะครับแล้วก็ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆแล้วนะครับ บนยอดเขาก็จะมีหมอก จางๆนะครับผมไม่ถึงกันหนาเท่าไหร่ ไป ตอนนี้นะครับเราทั้งสี่คนเนี่ย เจอฝนถล่มมาค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับ ดูแล้วเนี่ยฝนเนี่ยจะหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรเรามีเสื้อกันฝนนะ นู่น เสียเด่นกับเสียดาวนำหน้ามาแล้วนะครับตอนนี้ อากาศดีมากเลยครับตอนนี้ อ่านี่ก็จะเป็นเหมืองนะครับ ไม่รู้ว่าเหมืองอ่าแร่ชนิดไหนนะครับผม
เอ้ยมีบ่อน้ำด้วยพี่หนุ่ม
ใช่เป็นบ่อที่เขาขุดไว้ดู เป็นมีบ่อเลยนะครับ
อ๋อ
ดูดิ
ทำเขื่อนหรือเปล่า
มันเป็นมันมันไม่ใช่น้ำนั่นเป็นบ่อโคลนนะครับดูแล้วดูที่รถตักนะครับผม มีแต่โคลนทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ทางที่นี่นะครับในช่วงหน้าฝนค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผม แล้วก็โค้งเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วโค้งแต่ละโค้งเนี่ย มันเป็นไม่ใช่โค้งหักศอกนะครับผมมันเป็นโค้งตวัดเลยนะครับ ได้ โอ้
โจทย์เยอะ
โอ้
โอ้โล่งเลยตรงเนี้ย
ป้ายเขาบอกให้ระวังสิบล้ออ่ะ
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ารถล้อวิ่งแถวนี้
อ๋อ ใช่ใช่
ตอนนี้เรากำลังพักรถอยู่นะครับผม ผมอยู่ในจุดที่ ค่อนข้างที่จะมองมาแล้วเห็นภาพวิวที่สวยเลยนะครับ นู่น ข้างหน้าก็จะเป็น เอ่อน่าจะเป็นพวกปลูก พืชอะไรสักอย่างนะครับ อาจจะเป็นข้าวข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่าคนที่นี่เขาจะปลูกข้าวแล้วก็ข้าวโพดเนี่ยเยอะมากนะครับผม ข้างๆผมนี่ก็เป็นไร่เช่นกันนะครับโอ้ดูแลชันมากเลยนะครับผม คนที่นี่ผมดูแล้ว น่าจะทำไร่เก่งนะครับเพราะว่าไร่แต่ละไร่ที่ผมเห็นอยู่เนี่ย ชันมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้นะครับการที่จะเข้าไร่เนี่ยเป็นเรื่องที่ ยากนะครับยากสำหรับผม โอ้แล้วก็ทางที่เนี่ย อันตรายนะครับตลอดทางเนี่ย เรานะครับต้องระวังกันตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าทางโค้ง เยอะมากนะครับแล้วก็โค้งบางโค้งเป็นโค้งหักศอกบางโค้งก็เป็นโค้ง เอ่อ แบบว่า โค้งตวัดเลยอะนะครับ ตอนนี้มีรถให้สัญญาณมาแล้วคันหนึ่ง เพราะการรถฝั่งนี้ขึ้นไปครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นทางโค้งนะครับผม นู้นนะครับ โอ้ทางเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันที่บ้านพี่เชฟนะครับพี่เพื่อนตอนนี้ผมขอเก็บกล้องก่อนนะครับ เพราะฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะครับผม ไป
เอาบังแรงกว่าเอาดิเอา เอาเอาเอา
เป็นไงครับพี่
ดอยอินทนนท์ ครับตอนนี้เราเนี่ยไปใกล้จะถึงอำเภอจอมทองแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีฝนตกลงนะครับ มีหมอกลงมากครับพี่ โอ้โห บอกเลยครับว่ามันอากาศเย็นมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัดเลยนะครับ แล้วก็ทางนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชันมากเลยหนาวไหมพี่หนุ่ม
หนาวเหรอ
หนาวแล้ว
ค่อนข้างจะหนาวเลยแต่ดีที่เรามีเสื้อกันฝนนะวันนี้
ใช่ใช่ครับนู่นนะครับหมอกโอ้โห นี่คือหมอกข้างทางนะครับทุกคน นี่เลย ที่เห็นขาวๆนี่คือหมอกนะครับทุกคน มองไม่เห็นภูเขาเลยอะ ส่วนพี่เด่นกับพี่ดาวอยู่ด้านหลังนู่นนะครับนู่นเลย บรรยากาศดีมากครับทุกคน เก็บให้ผมด้วยนะ
เออ
โอ้ลูกอะ
โอ้ โหหมอกหนามากเลยเนี่ย
พี่หนุ่มไม่ถ่ายผมเลย
อ้าวไม่ได้ถ่ายแล้ว
เออ
อ้าวถ่าย
เป็นลูกอยู่เป็นลูก เออพี่หนุ่มถ่ายเร็วเร็ว
โอ้หมอกนี่หนามากเลยนะค้รับ
วู โอ้ หมอกหนามาก โอ้ บาลีข้างหลังบาลี
มองไม่เห็นภูเขาเลย
โอ้โห
อ้าวพี่ดาวตามมาไม่ทันเลยอ่ะรถเขาช้ามากเลยนะน่ะ
จะร้องวนป่ะ
อันตรายนะเนี่ยหมอกเยอะ พอเจอไล่นะเจ้าเสมอเลยก็ มาว่าว่าโหโคตรหนาวเลยอ่ะ
อากาศเย็นสุดๆเลยตอนนั้นนะ
โหพี่ดูดิหมอกโคตรเยอะเลย อันนี้ถ้าไปดอยอินทนนท์นี่น่าจะสวยเลยอ่ะ
ใช่
โอ้
ครับทุกคนตอนนี้เราทั้งสี่คนก็ได้มา พักรถนะครับผมเนื่องจากว่ารถเนี่ยเครื่องร้อนมากๆเราวิ่งต่อไปเนี่ยเราเกรงว่าเครื่องเนี่ยอาจจะน็อกนะครับเรามาพักรถในจุดที่ มีน้ำตกสวยเลยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าที่ที่นี่เขาเรียกว่า น้ำตกขุนวางนะนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ๆได้นะครับไม่แน่ใจว่าเขาให้เข้าไปหรือเปล่าหรือมีทางเข้าไปหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะมาสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้นะครับว่าเราสามารถเข้าไป ชมน้ำตกแบบระยะประชิดได้ไหมนะครับผม ผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆน้ำตกเนี่ยจะมีสองจุดนะครับจุดนู่นนะครับจะเล็กหน่อยนะครับ มาจุดนี้จะใหญ่หน่อยนะครับผม น่าเสียดายนะครับที่เราเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะครับโอเคครับพวกเรานะครับขอนั่งพักสักพักหนึ่งนะครับสักสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วก็ขออนุญาตออก Kon Dern Tang ต่อนะครับผม โอ้หอกหนาตัวเลย ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกับน้องวัดก็ อยู่ หน้าปากซอยของหมู่บ้าน บ้านป่าเกียนอกนะครับผม หมู่ห้าตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอ้บอกเลยว่า อากาศเนี่ยเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหมอกอยู่กันนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยหมอกหนามากเลยนะครับหนาจนแบบว่าเราขับเร็วไม่ได้เลยนะครับ ดูอย่าง ในบริเวณแห่งนี้นะครับหมอกค่อนข้างที่จะหนาเมื่อสักครู่หนากว่านี้อีกนะครับผม เรานะครับได้มาจอดพักรถไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราขึ้นเนินมาค่อนข้างสูงนะครับ เอ่อรู้สึกว่า <laughs> เครื่องเนี่ย จะร้อนมากๆเลยนะครับเรากลัวว่ามันจะน็อกนะครับเราเลยจอดพักมันเอา จอดพักมันเอาไว้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้
ครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็
เราก็ได้มาเจอพี่เชฟแล้วนะครับ
บ้านพี่ชายของพี่เชฟแล้วนะครับแล้วก็มาเจอพี่เชฟแล้วพี่เชฟสวัสดีครับพี่
อ๋อแต่ก็ยังไม่ถึงกระต๊อบพี่เชฟนะครับ พี่เชฟเขา ออกมารอพวกเราทั้งสี่คนนะครับผม
ครับโอ้โห ตัวจริงหล่อมากๆโอ้โห
ครับผมครับครับ
วันนี้ผมมีของฝากมาให้พี่เชฟด้วยครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ให้เอ่อมีเสื้อ เอฟ ซี เขาฝากมา
ครับครับ
พี่เชฟสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้กว่าจะได้เจอกันนะ
โอ้โห
ครับผม
<laughs> ทางไม่ใช่ใกล้ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวมาพัก เข้ามานี่เนี่ยเพิ่งเข้าป่ามาเนี่ยน่ะ
ได้ได้ครับผมได้ครับ
ผมกำลังเข้าป่ามาเนี่ยน่ะ
อ๋อ โอ้โห
<laughs>
กระเป๋าใหญ่เลยนะ
โอเคครับผมเราทั้งทั้งหมดนะครับขอนั่งพักผ่อนก่อนก่อนที่จะไปกระต๊อบ พี่เชฟนะครับ
หมื่นหนึ่งแล้ว
อีกกิโลเดียวไหมพี่
หนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโลโอเคนะครับผม บอกเลยว่าระยะทางเนี่ยไกลมากนะครับผมแต่ก็โอเค มันเป็นทางที่สนุกดีนะระหว่างทางก็มีทั้งภาพ ภาพวิวที่สวยนะ
ครับ
ระหว่างทางทั้งทั้งหมอกทั้งฝนนะ
ใช่ นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ เเราทั้งหมดเลยนะครับก็ได้นั่งพักผ่อนในกระต๊อบของพี่พี่มนต์แล้วกันนะครับผม
ครับครับ
ก็พี่มนต์เนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่
เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะครับงานนี้ครับผมฝนตกบ้างอะไรบ้างไม่สะดวกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากเลยนะพี่
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
พี่มอนไปแล้วครับ
พี่มนต์เนี่ยเขาก็ต้อนรับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราทั้งหมดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
อันนี้ใช่ไหมเหรอ
ต่อไปนะครับเราทั้งหมดเนี่ยก็จะ
พี่จะเอาไปไว้ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดพี่ไม่อยู่แล้ว
เดินทางไปยัง
จะไปนอนบ้านไปไปมามา
กระต๊อบของพี่เชฟแล้วนะครับผม
ครับครับ ครับพี่
ครับผม
ก็จะต้องเดินเท้าไปอีกประมาณอ้าวไม่ใช่ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปอีกประมาณกิโลกิโลนิดๆนะครับผม ฝนนี่ก็ยังตกอยู่เลยนะครับ อากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับที่เราเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางอย่าง
ของใคร
ปลอดภัย ไร้อุปสรรคเลยนะครับผม โอเค
ไปทางเกี่ยวนะ
ไปกันเลยครับ ครับผมผมนะครับสลับกับน้องวัดแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมขับบ้างนะครับ น้องวัดขับมาไกลแล้วนะครับผม พี่เชฟกับ อ่า น้องดาวแล้วก็น้องเด่นนั้นนำหน้าไปแล้วนะครับซึ่งเราต้องเข้าไปทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่กระต๊อบเลยนะครับผมเพราะว่าทางตรงนี้ผมถือกล้องไม่สะดวกนะครับผม
เอาของพี่หนุ่มก็ได้นะ เอาพี่หนุ่มเลย
มาโอเค
โอ้
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินเท้าเข้าไปยัง กระต๊อบหรือกระท่อมของพี่เชฟแล้วนะครับซึ่งมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ย จอดไว้ที่บ้านคุณตาคุณยาย คือบ้านของคุณแม่ กับคุณพ่อพี่เชฟนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดินเท้ามานะครับกระต๊อบพี่เชฟเนี่ยรู้สึกว่าจะ อยู่บนเทิบข้างบนนู่นนะครับ โอ้บอกเลยว่า ฝนเนี่ย ตกหนักมากนะครับแล้วก็ทางที่ขับมอเตอร์ไซค์ลงมาเนี่ยลื่นนะครับล้อนี่แทบไม่หมุนเลยนะครับผมเกือบตกเหวเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนขับนะครับผม น้องวันก็ถือสัมภาระที่ต้องอ่าใช้มือถือนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เราเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ บรรทุกได้หมดนะครับ โอเคครับ ครับทุกคนตอนนี้ ผมนะครับ ก็ได้เดินมาถึงยัง กระต๊อบของพี่เชฟแล้วนะครับ โอ้บอกแล้วว่าเหนื่อย เดินขึ้นมาข้างล่างนะครับ ทางเข้าของกระต๊อบพี่เชฟเนี่ยก็ ข้างทางสองข้างเลยเนี่ย พี่เขาจะปลูก ดอกไม้ไว้ประดับนะครับ สวยเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ดอกอะไรนะครับ กระต๊อบพี่เชฟเนี่ย ดูแล้ว ใช้ วัสดุจากธรรมชาติหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งหลังคาเนี่ย ไม่รู้ใช้ใบอะไรนะครับนี่ โอเคครับผมขออนุญาต เดินขึ้นกระต๊อบของพี่เชฟก่อนนะครับผม ครับผมตอนนี้ เราทุกคนนะครับก็ได้อยู่ในกระต๊อบของพี่เชฟแล้วนะครับกระต๊อบพี่เชฟเนี่ยบรรยากาศดีนะครับแต่ดูอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับเพราะเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยพี่เชฟก็จะอยู่คนเดียวแล้วก็น้องหมาอีกสองตัวนะ
ใช่ครับ
ก็จะอยู่แค่นั้นนะครับก็ไม่คิดว่าเราเนี่ยจะมาเยี่ยมมาเยือนเยอะขนาดนี้ในวันนี้นะครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีอัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะประกอบอาหารกันนะ
ครับครับ
นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันในวงข้าวแล้วกันอ่ะต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี หรือจะเป็นคุณแม่ คนไหนก็ตามที่ส่งอาหารให้พวกเรานะครับขอขอใช้แทนคำว่า
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ
พวกเรานะครับที่ได้มา ให้เราได้ทานกันแล้วก็ได้ร่วมรับประทานกันในวันนี้นะครับผม
ครับครับ
โอเคครับไว้เจอกันในวงข้าวนะครับผม
ดีเลย
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังประกอบอาหารกันอยู่นะครับ
ใช่
เมนูของเรานี่มีหลากหลายมากเลยนะครับผมไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วนะครับมีทั้งเห็ดหอมที่ พี่พี เอฟ ซี ได้ส่งมาให้พี่เชฟนะ
ครับผม
ครับพี่เชฟก็เอามาทำให้พวกเราได้ทานกันนะครับแล้วก็มี อะไรนะน้องวันเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปครับ
ก๋วยเตี๋ยว ครับผมของ คุณแม่
ของ พี่เบิร์ดครับ
นะครับพี่เบิร์ดใช่ไหมไม่ใช่คุณแม่อ๋อโอเคแล้วก็มีปลาหมึกมีมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวรอดูในวงข้าวอีกทีนึงนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ น้องดาวตำเครื่องแกงใช่ไหมพริกแกงเสร็จแล้วนะครับ
ใช่เนี่ยพี่ ทำพริก
จะทำอะไรเนี่ย
พริก
พริกเฉยๆอ๋อน้ำพริกโอเคครับ
ใส่ไปปลาแห้ง
ครับไว้เจอกันในวงข้าวนะครับผม
มากๆครับผม ไม่อยากเฮีย
ตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับนี่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวใส่เห็ดหอมนะครับผมแล้วก็ปลาหมึก
ใช่
แห้งทอดแล้วก็น้ำพริกปลาแห้งของน้อง อ่าน้องดาวนะครับแล้วก็น้ำพริกที่
ขยับมาทางอร่อยครับ
พี่เอฟซี ของพี่เชฟส่งมาให้สามอย่างนี้นะครับผมอาหารของเราก็
พี่ดาวขยับมาทางนี้ ผมขยับมาทางนี้ มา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 
จะเป็นอาหารที่
ขยับมานั่งตรงนี้เอ็น
อ่าเป็นอาหารสำเร็จรูปซะส่วนใหญ่นะครับผม โอเคครับมารับประทานอาหารกันครับ
แต่ว่าจะต้องเอาเบ็ดมา
ก้นหม้อละ
เนี่ย
ไม่ได้แฟนหรอก ดูยาก
อ๋อปลาดุกเนาะปลาดุกอร่อยนะถ้า มันมีปลาดุกเดียวเนาะพี่เนาะ
ดูรัสเซียนะ
ปลาอย่าง ดุกรัสเซียอ๋อ อืม อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
มันกรอบดีมากเลยครับ อืม อืม อืม
อร่อย ครับผมตอนนี้เราทั้งหมดนะครับทั้งห้าคนนะครับก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วบอกเลยว่าก็อร่อยนะครับบรรยากาศนี่ดีมากฝนก็อยู่ตกตกแล้วนะครับเรา ก็ง่วงกันแล้วเนาะ
ง่วงครับง่วงแล้วครับ
ใช่โอเคครับผมไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ
บายครับ
อ่าไม่บอกว่าสามหนึ่ง
พี่หนุ่มนี่พี่หนุ่มเก่งกว่า
ก็สองห้าสามหนึ่งไง
พี่หนุ่มเก่งกว่าพี่เคหกปีอ่ะพี่หนุ่มว่า
ไม่เราเราบอกว่าสองห้าสามหนึ่งก็คืออายุ
เป็นไงเมื่อคืนนอน
แล้วก็ไป
สบายนะโอ้โหอากาศไม่อากาศด้วยบรรยากาศด้วย มันลงไปถึง ครับผมสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกๆคนเลยนะครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับตอนนี้เรานะครับผมก็ยังอยู่ในกระต๊อบหรือกระท่อมของพี่เชฟนะครับซึ่ง เราได้ตื่นขึ้นมาต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟกันอยู่นะครับแล้วก็พี่เชฟเนี่ยกำลังหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวให้พวกเราเนี่ยได้ทานกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า พี่เชฟทำอะไร เมนูอะไรเอ่ย
เห็ดก่อแดงครับวันนี้
เขาเรียกเห็ดอะไรนะพี่
เห็ดก่อแดงครับ
เห็ดก่อแดง
ครับผม
อ๋ออันนี้ผมไม่เคยทานนะพี่นะ
อ๋อครับเดี๋ยวลองชิมดู
ครับผมเดี๋ยวลองชิมดูนี้
แล้วมีหลายเมนูเนาะเดี๋ยวมันจะมี
ครับผม
ไข่ด้วยมีผักกะหล่ำเดี๋ยวโน้ตดาวบอกว่าจะไปผักกะหล่ำให้กิน
ครับผม ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า รอติดตามชมกันในวงข้าวแล้วกันนะครับว่าเราจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับผม
เอออย่างนั้น
ไม่รู้คิดยังไม่ออกเลย
เพราะเดี๋ยวคิดไม่ออกเหมือนกันนะ
ถามรางวัล
แล้วไก่กูเมียนะ
จะทำอะไร
มาครับผมกับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะครับฝีมือ ในการประกอบอาหารวันนี้ก็จะเป็นน้องดาวนะครับโอ้น้องดาวหมดเลยหรือเปล่า คิดว่า
ใช่ใช่
ก็อันนี้ฝีมือพี่เชฟครับ
ใช่ใช่หมดเลยเนาะ อ่านี่ของพี่เชษอันนี้เห็ดก่อแดงนะพี่
ทำ ก่อนแดง
นะครับผมผมก็ครั้งแรกที่ผมจะได้ทานเห็ดก่อแดงผมยังไม่เคยทานเลยนะครับอันนี้ก็ไข่น้ำนะครับกะหล่ำปีผัดเหรอต้ม
ใช่ แต่ก่อนปีผัดน้ำปลา
ผัด
ทาน
ผัด
ครับ
น้ำปลา
น้ำปลาครับแล้วก็
ผัดไข่ใส่ ยอดฟักอ่อน
โอเค
มันยอดนะฟักอ่อน
ฟักอ่อนครับผมแล้วก็น้ำพริกปลากระป๋อง
ผักอ่อน
อ่า
น้ำพริก
มือถึงไหม
อ่ะ
พริกปลาแห้ง
หลายอย่างเลยครับแล้วก็มะเขือนี่ของโปรดผมเลยโดยเฉพาะผักนะครับผม
ครับ
มามาทานข้าวกันครับ
ครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่นะพี่ เห็นไหมต่อ
อืม ลองกะหล่ำปีหน่อย
เมื่อวานนี้
ไม่ใช่ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมได้ยิน
รู้สึกได้กินข้าว มืดไปหน่อยเนาะ
อืม
อืม
แค่นี้ร้องเลย
ใช่เหรอ
อืม
อืม ได้ยินเสียงชะนีร้องด้วย
เมื่อเช้านะ
ครับ
ร้องว่าไง
ร้อง
อันนี้โอ้อันนี้โกบหรือเปล่าโอ้โอ้
เพราะว่า
ไอ้นั่นในหมาแล้วบ้าง <laughs> บอกอีอี
ทำไมชิ้นนี้ที่ลองแปลกจังใช่ไหม
ไม่รู้ว่าทำตามไม่ถูกอ่ะ
เอา
อย่างไรแล้ว
หมาหรือเปล่าเอานี่ ร้องทำไม ทำไม
อยู่ไว้ปลากระป๋อง
อืม
ทุกอย่างมาจากที่นี่หมดเลย
สุดยอดเลยเนาะ อยู่แบบเนี้ย ผมว่ามันดีมากๆเลยอ่ะ
พี่ต้องหาเมียสักคน
นอดา
คือโคตรประหยัดเงินเลยแหละ
น้องดา น้องดาจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่โคตรประหยัดมันเป็นพอเพียงไงชีวิตพอเพียง
ครับผมตอนนี้นะครับเราทั้งหมดก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผมพี่เชฟน้องดาวน้องวัดแล้วก็น้องเด่นนะเข้าไปนอนพักผ่อนอยู่ในกระต๊อบนะครับมีผมออกมาชมธรรมชาติข้างนอกอยู่คนเดียวนะครับผม คงจะ เหนื่อยล้าจากการเดินทางเมื่อวานครับก็เลยเข้าไปนอนพักผ่อนกันจากหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับเมื่อคืนเรานอนกันไม่ค่อยอิ่มนะครับผมแต่ก็ยังเพลียอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าระยะทางที่เรามาทำให้เราเหนื่อยนะครับแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคเลยนะครับ การเดินทางครั้งนี้ที่ผมได้มาหาพี่เชฟก็เป็นเรื่องที่ดีอัลฮัมดุลิลละห์ที่เราได้มารู้จักกันแล้วก็ ดูเหมือนเราเคมีเข้ากันได้ดี นะครับก็อาจจะเป็นเพราะเราเนี่ยชอบในสิ่งเดียวกันก็คือชอบธรรมชาตินะครับผมชอบที่จะ ถ่ายทอดวิถีวิถีชีวิต ที่อยู่ในป่านะครับหรือ การอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะครับผมฝากพี่ๆเพื่อนเนี่ยไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งหมดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องผม Kon Dern Tang น้องเด่นคนบอกคนแบกเป้น้องวัดวัดเดินป่าเดินเขาแล้วก็น้องดาว ดาวไลฟ์สไตล์แล้วก็พี่เชฟ เดอะเชฟ ววิท ฝากพี่ๆเพื่อนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งหมดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ โอ้